สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ที่สนามบินประเทศเวียดนามนะฮะ ถามว่ามาทำบ้าอะไรนะครับ มันว่างครับ ระหว่างรอเครื่องบินขึ้น ผมก็เลยถือโอกาสมารีวิวโน้ตบุ๊ก MSI PE607RD ตัวใหม่นะฮะ MSI ก็ให้ยืมมาใช้ที่เวียดนามรวมถึงงาน GeForce Day ที่โคราชด้วย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เป็น MSI PE60 PE Series คือ Prestige Series นะครับ สีของมันเนี่ยจะออกแนวสีเงินเงินนะฮะเงาเงา ว่ากันตรงๆเลยได้แรงบันดาลใจมาจาก MacBook อย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีเพราะจอสีตรงเหมาะสำหรับดีไซเนอร์หรือทำ 3D อะไรที่ไม่หนักหน่วงมากนักอยู่ในเกณฑ์กลางๆ รวมถึงเอามาเล่นเกม แล้วสำหรับคนที่เบื่อนะครับเขาเรียกว่าเบื่อแบบสีแดงๆดำๆตัวนี้ค่อนข้างเหมาะสมทีเดียวอ่ะเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่าตัวนี้จะมีอะไรบ้างด้านหลังนะฮะก็จะมีโลโก้ MSI สีเงินๆแบบนี้ วัสดุข้างหลังนะฮะก็จะเป็นอลูมิเนียมเคลือบโอ้โหค่อนข้างสวยงาม พัดลมด้านหลัง 2 ตัวแน่นอนตามสไตล์ของ MSI มาพร้อมฟีเจอร์ Cooler Boost 3 นะครับระบายความร้อนออก 2 ช่องทาง แยกกันระหว่าง CPU กับ GPU นะครับดูดลมผ่านด้านล่าง พอเชื่อมต่อครับผมด้านขวามือนะฮะก็มี SD card reader ไว้เวลาเราทำรูปใช่ไหมดึงไฟล์ออกมาได้เลยทำวิดีโอนะครับ มี USB ที่สำคัญคือยังมี DVD อยู่นะฮะ นี่ฮะใส่ DVD ได้ดูหนังโป๊หนังโป๊เขาว่าไป ไม่ใช่สิเราไว้burn ไฟล์ burn อะไรแบบนี้นะฮะเวลาส่งให้ลูกค้านี่คือ DVD นะฮะยังมีอยู่อีกด้านหนึ่งก่อนละกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นพวกแจ็คนะครับแจ็คทองแบบนี้โอ้สวยงามระบบเสียงค่อนข้างโอเคเลยมี USB 3.1 Type C USB 3.0 อีก 2 ช่อง HDMI และ Mini Display Port ต่อจอแบบ Matrix Display ได้ด้วย Killer LAN ก็มีมาให้ ก็คือไม่แพ้ Gaming Notebook G Series ของ MSI เลยนะครับ ก่อนที่ไปดูด้านในเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า นี่ด้านหลังตัวนี้เขาบอกว่าลำโพง 4.1 นะครับ ตรงนี้มีลำโพง 2 ตัว 2 ตัวรวมเป็น 4 นะครับ และไอ้จุดหนึ่งซับวูเฟอร์นี่อยู่ตรงนี้เสียงต่ำนะครับ ยิงอัดลงพื้นสะท้อนเข้าหาคนฟังเลย ข้างล่างมีheat pipe อยู่แกะอัปเกรดได้ แต่แนะนำใครจะอัปเกรดนะฮะ ตัวนี้ใส่แรม8 จิกมา สเปคเป็น Core i7 7700HQ การ์ดจอ 1050 นะครับฮาร์ดดิสก์1เทใส่แค่ SSD ตัวเดียว ลง Windows แท้ตัวเดียวจบเลย <laughs> เนี่ยเจ๋งมากตัวนี้เหมาะสำหรับคนทำงานเนี่ยเห็นไหมครับ ADBIG เปิดหน้า YouTube อยู่ ก็คือ ADBIG จะคอยเช็คเนี่ยเวลาไปต่างประเทศ หรือว่าไปทำงานนอกสถานที่ก็จะเช็คดูว่าเอ๊ะคลิปเรามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ดูได้ Analytics อะไรแบบนี้เช็ควิดีโอได้ รวมถึงจะสตรีมนะฮะ ADBIG ก็ลง XSplit เอาไว้เพื่อการสตรีม แต่อันนี้ยังไม่ได้ต่อกล้องก็มาลองให้ดูกันก่อนนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดจะพิมพ์งานได้หมดนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดที่ Steel Series มีไฟด้วยนะครับ Silver Lining Print ก็คือเป็นคีย์บอร์ดสไตล์แบบ gaming แต่ว่าไฟจะมีสีขาวสีเดียวเปิดปิดได้ เดี๋ยวดูซิว่ามันปิดสีไฟยังไงนะฮะ สีไฟ ต้องกดฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็อยู่ไหนแล้วเนี่ยสีไฟ เนี่ยจะกดในกลุ่มของฟังก์ชันพวกนี้ได้นะครับ สีไฟเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นควบคุมเสียงควบคุมหน้าจอนะครับ ความสว่างลดความสว่างลดแสงลดอะไรได้ลดเสียงผ่าน ฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มพวกนี้ได้รวมถึงปุ่มที่จะเป็น shortkey ต่างๆ จะอยู่บริเวณตรงนี้ ง่ายดายมากทีเดียวนะครับ ไฟก็จะกดฟังก์ชันแบบนี้ แล้วก็กดบวกลบนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวทำให้ดูปิดไฟ เห็นไหม มีกี่ระดับเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลยแล้วกัน 1 2 3 มี 3 ระดับนะครับ ปิดตึ๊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 ดแบบนี้ คีย์บอร์ดสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเร่งรอบพัดลมต่างๆนะฮะ ปุ่มเร่งรอบพัดลม ปุ่มปรับโหมดสีนะครับ ปุ่มเปิดปิด touchpad ด้านในก็ผืนก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ แยกชิ้นนะ โดยรวมๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กทำงานก็แล้วกัน พกพามา ใช้เวลาก็ตั้งแต่ GeForce Day มาถึงวันนี้ก็ประมาณ 4-5 วันถามว่าโอเคไหม ผมบอกได้เลยว่าโอเค แต่ยังไม่สุด เพราะอะไร เพราะว่ามันยังไม่มี SSD ถ้ามี SSD นะ จบ เพราะว่าสเปคทั้ง i7 RAM 8 Hard Disk 1 T เนี่ย หน้าจอสวยๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ต้องใส่ SSD ไปอีกตัวหนึ่งจบเลยอ่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ PE607RD ตัวนี้ คนทำงานต้องชอบแน่นอน 41,900 บาท ประกัน 2 ปีหาซื้อได้แล้วนะฮะสำหรับ MSI ตัวนี้ 1050 ด้วย GTX 1050 เล่นเกมได้ด้วย ฝากไว้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม